สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel นะคะ และคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 16 กันยายน โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับดวงชะตาเนาะของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนี้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของคุณนั้น ก็ได้ย้ายออกจากภพอรินะคะ ที่หมายถึงอุปสรรค ปัญหา และก็ศัตรูไปได้แล้วเนาะ ดังนั้นค่ะชาวสิงห์ ความสับสน ความวุ่นวาย ความเครียด ความกดดันนะคะ ที่คุณได้แบกรับมันมา ตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนมกราคมนั้น ก็นับว่าจากนี้ต่อไป มันจะค่อยๆคลี่คลายได้มากขึ้นนะคะและนอกจากดาวอาทิตย์แล้วนะคะ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ก็ได้ย้ายออกจากภพอริเช่นกัน เอาละค่ะ ชาวสิงห์ทั้งหลายคะ สิ่งที่จะดีและก็โดดเด่นมากๆสำหรับชะตาชีวิตของคุณ ในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไป นั่นก็คือในเรื่องของการเงิน การหารายได้ค่ะ เรียกว่าใครที่ มีสภาวะการเงินที่ติดขัดมีปัญหาเนาะคุณจะหาเงินได้ง่ายได้เยอะมากขึ้น เมื่อดาวการเงินย้ายออกจากภพเสียนะคะ จะส่งผลให้สภาพคล่องในการจับจ่ายใช้สอย จะดีมากขึ้นกว่าเดิม และคู่ดาวพฤหัสและดาวพระเกตุที่โคจรร่วมกันในราศีเมษนั้น ก็นับว่ายังจะช่วยกันโคจรหนุนดวงชะตา ให้ชาวสิงห์นะคะ จะมีความสำเร็จในงาน จะมีเกียรติยศ จะมีชื่อเสียงที่ดีแต่สำหรับจุดที่น่าห่วงและก็น่ากังวลของชาวสิงห์ก็ถือว่าจะมีเช่นกันนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ค่ะ ในราศีมังกรเนาะชาวสิงห์คุณจะมีทั้งดาวศุกร์และก็ดาวอังคาร โคจรเป็นอริกับดวงชะตา ก็เอาล่ะชาวสิงห์คะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ คุณอาจจะต้องระวังค่ะ บางทีเพื่อนสนิทจะคิดไม่ซื่อหลายคนก็มีโอกาสจะถูกทรยศจะถูกหักหลังจากคนที่คุณไว้ใจ บางทีจะถูกใส่ร้าย นินทา ดิสเครดิต หรือถูกเอาไปพูดในทางที่ไม่ดีลับหลังคุณก็ได้นะคะ และในหลายคนหลายท่าน บางครั้งบางคราวระยะนี้ คุณจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ คอยแก้ไขปัญหาให้กับคนที่คุณรู้จักนะคะ หรือก็เป็นไปได้เช่นกันว่าคนรอบตัวของคุณนะคะ มันจะมีแต่ปัญหามีภาระจนคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อใจ สำหรับเรื่องของบ้าน รถ ทรัพย์สิน อสังหา ช่วงนี้นับว่ายังมีเกณฑ์เกี่ยวกับความติดขัดเข้ามา ดังนั้นเนาะแม่หมอแนะนำว่าคุณไม่ควรซื้อหรือขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ในช่วงเวลานี้นะคะ และในบางท่านนะคะ คุณก็จะต้องไปมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ทำให้คุณต้องปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนครั้งใหญ่นะคะ รถราอุปกรณ์เครื่องใช้อาจจะเสียต้องเอาเข้าอู่เข้าศูนย์เอาไปซ่อมแซม เอาละค่ะชาวสิงห์ครับ พูดมาถึงตอนนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าดวงของคุณมันจะแย่ไปในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนาะ คุณจะมีดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวการเงินและก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเล็งลัคนาเกิด ตรงนี้แม่หมอก็มองว่านะคะ คุณจะยังมีตัวช่วยเข้ามา และทำให้คุณนั้นจะสามารถข้ามผ่านปัญหาที่ยากๆไปได้ ดาวพุธจะส่งผลดีนะคะ ทำให้ชาวสิงห์จะมีเงินมีโชคเข้าหาตัวอยู่ไม่ขาดนะคะ ที่สำคัญก็คือดาวพฤหัสในภพสุภะนั้น จะยังช่วยหนุนดวงชะตา ให้ชาวสิงห์จะแคล้วคลาดปลอดภัย เอาล่ะสำหรับในระยะนี้นะคะ ขอแค่คุณมีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ คุณก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรคศัตรูที่มีได้ และใครก็ตามที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนั้น สุดท้ายแล้วเขาเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองนะคะ ดวงการงาน ตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นมาค่ะ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์จะโคจรเป็นอริกับดวงชะตา นั่นก็ต้องยอมรับนะคะว่าชาวสิงห์บางที คุณอาจจะต้องไปเจอกับงานที่ยากๆ หรืออาจจะมีปัญหามีอุปสรรค มีศัตรูในที่ทำงาน หลายคนก็อาจจะต้องวุ่นวายนะคะ กับภาระและก็สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ ในบางคนนะคะ งานเก่าก็ยังค้างยังไม่เสร็จ แต่งานใหม่ๆก็เข้ามาจ่อรอให้คุณต้องทำอย่างต่อเนื่อง ส่วนในท่านที่ค้าขายนะคะ เป็นคนที่ทำธุรกิจ ช่วงนี้นะคะ ถือว่าคุณก็มีโอกาสจะถูกดิสเครดิต จะถูกทำลายชื่อเสียง บางคนนะคะ ก็จะเจอคอมเมนต์แย่ๆจากลูกค้า ทั้งนั้นที่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เข้ามาใช้บริการ หรือว่าซื้อสินค้าของเราด้วยซ้ำไปนะคะ เอาล่ะยังไงอดทนนิดนึงค่ะชาวสิงห์ รอให้พ้นวันที่ 9 มีนาคมไปได้ แล้วปัญหาอุปสรรคทางการงานของคุณจะน้อยลงไปมากกว่าในช่วงนี้นะคะ ดวงการเงิน ถึงแม้ว่าดวงการงานของชาวสิงห์อาจจะดูหนักอาจจะดูเหนื่อยอาจจะดูมีปัญหา แต่ถ้าเราจะพูดถึงดวงการเงินการหารายได้ของคุณนั้น กลับจะเฟื่องฟูขึ้นมา เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินและก็ดาวโชคลาภของคุณนะคะ จะโคจรย้ายออกจากภพที่เสียหายนะคะ แล้วก็จะย้ายมาเล็งลัคนาเกิด ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 3 มีนาคมนะคะเอาล่ะก็แปลว่าดวงการงานของคุณจะพลิกฟื้น จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้าสู่กระเป๋ามากขึ้น หลายคนจะมีสภาพคล่องที่ดีค่ะ และถ้าหากคุณนั้นมีหนี้สินใดๆ ก็จะหมุนหาเงินมาใช้หนี้ได้ทันเวลา และถ้าหากตัวของคุณเป็นเจ้าหนี้ก็อาจจะต้องใช้วาทศิลป์นิดนึงนะคะ แล้วคุณก็จะได้เงินคืนมาบ้างในบางส่วน สำหรับในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนั้นถือว่าชาวสิงห์ทั้งหลายมีเกณฑ์จะได้เงินได้โชคเพราะความเสน่หา อาจจะได้เงินทองของฝากจากแฟน จากคนรัก หรือว่า partner หุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญาทางธุรกิจก็ได้ค่ะ หรือถ้าหากในท่านใดนะคะ ช่วงนี้คุณอยากจะลองเสี่ยงดวง ซื้อลอตเตอรี่นะคะ คุณก็ลองใช้เลขที่เกี่ยวกับแฟนของคุณเป็นแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุวันเดือนปีเกิด ก็นับว่าชาวสิงห์ยังมีโอกาสจะได้ลุ้นถูกรางวัลด้วยนะคะ ดวงความรัก ก็สำหรับดวงความรักของชาวสิงห์นะคะ ในช่วงเวลานี้จะดีกับคนที่มีรักทางไกลค่ะ ในคู่ที่นานๆจะได้เจอกันที หรือจะต้องไม่อยู่ใกล้กันจนเกินไปนะคะ เพราะแม่หมอมองว่าตรงนี้นะคะ ได้แก้เคล็ดความเป็นมรณะของดาวพระราหูไปได้ ดังนั้นค่ะ ใครที่กำลังคบกำลังคุยกันแม่หมอก็แนะนำนะคะว่าคุณควรรักษาระยะห่างเอาไว้บ้างนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไม่อึดอัดจนเกินไป และดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาเกิดนั้นจะทำให้ชาวสิงห์เป็นคนที่อมความทุกข์ อมความเศร้า มีความรักก็ทุกข์ ไม่มีความรักก็ทุกข์ไปอีกแบบ และภาพรวมนะคะ ดวงความรักของคุณในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็อาจจะต้องรอก่อนค่ะให้ดาวศุกร์ย้ายมาเล็งลัคนาเกิดของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ถือว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะดีมากกว่าในช่วงนี้นะคะ ดวงสุขภาพ เอาล่ะค่ะ ชาวสิงห์ทั้งหลายยังไง คุณจะต้องระวังตัวค่ะ เกี่ยวกับการปะทะอารมณ์ ปะทะฝีปากนะคะ บางครั้งบางคราวคุณมีโอกาสจะทะเลาะจะผิดใจกับคนในบ้านหรือว่าคนใกล้ตัวได้ค่อนข้างง่ายกว่าปกตินะคะ และใครที่ดันไปอกหักพอดีในช่วงนี้ ถือว่าจะเจ็บหนักอยู่พอสมควรนะคะ หลายคนก็ยังทำใจไม่ได้ และในท่านใดนะคะ ที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คนรักของคุณนั้นจะป่วยหรือว่าไม่สบายได้ในระยะนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากในท่านใดเนาะที่ใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกดโดเนทกด Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ยังไงแม่หมอก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม 563 Channel นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ